หลังจากที่เราเกี่ยว ข้าวมาแล้วนะครับ โดยการจ้างคนเกี่ยวเกี่ยวมือนี่แหละเนาะ เขาต้องมาคัดแบบนี้ครับนี่ ใส่คนคัดใส่ มือคัดนี่แหละ ก่อนเขาจะเอาไปฟาดเป็นพันธุ์ นะครับเนี่ยมันปน สังเกตมันปนนี่แหละสีเหลืองคือข้าวเหนียวปน นะครับ ถ้าเป็นข้าวเจ้าเป็นไงล่ะพี่น้องนี่ข้าวเจ้าว่ามึง ข้าวเจ้าที่มันปน โอ้ นี่เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ครับ นี่เนาะห่วงข้าวเจ้าปนนะครับ นี่คือห่วงข้าวเจ้าที่มันปนเนาะนี่ นะครับ อันนี้ห่วงข้าวเจ้า อันนี้ห่วงข้าว หอมนิลสุรินทร์ นะครับสีต่างกันครับ สีต่างกัน อันนี้นิลสุรินทร์ อันนี้ มะลิ105นะครับปน ข้าวเจ้านี่ อาจจะสีอ่อนกว่าข้าวเหนียวแต่ข้าวเหนียวสีเหลือง นะครับ นี่ครับข้าวเหนียวครับนี่ ออกสีเหลืองแบบนี้เลยนี่ เวลาเราเห็นแบบนี้เขาต้องดึงออกครับถ้าเห็นพันธุ์เขาเนาะ ครับ ดึงออกมาเลยดึงหัวมาแบบนี้เลย นะครับ แบบนี้บ่เอา แบบนี้บ่เอานะครับ อันนี้คือวิธีการคัด พันธุ์ข้าว คัดพันธุ์ข้าวอันนี้ต้องพิถีพิถัน เน้นคุณภาพนะครับถ้าผู้ใดสั่งพันธุ์ข้าวจากสวนเกษตร เนาวรัตน์ไปเนี่ยบ่ผิดหวังแน่นอน
ก็ไปเจอเขาน้ำหน้าขึ้นเขาเหี้ยยังก็เขายังก็มันขึ้นว่าจะปีไทยปี ป้าไว้ยังเต็มบางหลากเนาะ ตัวเขา
หลังจากเราเป่าเศษ ฟาง ข้าวลีบออกแล้วเนาะพี่น้อง นะครับมันก็สิมี เศษฟางที่มันหนักๆนี่มันก็สิตกลงมาในกะละมังแน่ เนาะเราก็มาเก็บคัดเลือกออกนะครับ นี่ขั้นตอน อีกอันหนึ่งก็คือต้องมาคัด ข้าวปน สีมันแตกต่าง เช่นข้าวเหนียวนะครับนี่ข้าวเหนียวนี่มันปนเนาะนี่ สีนี่ข้าวเหนียวปนนะครับมาคัดออก ให้มันได้หลายที่สุดนะให้ปนน้อยที่สุดเนาะ ให้พี่น้องผู้เป็น ซื้อไปเนี่ย ได้ไป ใส่ข้าวปลูกที่มีคุณภาพ นะครับ เพราะว่าตอนผม ซื้อมาใหม่ๆนั่น เพิ่นบ่ได้คัดปานใด พอมาหว่านปั๊บมันก็มีข้าวเหนียวปนแหน่ ข้าวเจ้าปนแหน่นะครับ เราเห็นข้อบกพร่องตรงนั้นถ้าเราสิขายเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราต้องเฮ็ด ให้ ได้เมล็ดพันธุ์ที่ แท้อีหลีเนาะก็มาคัดแบบนี้แหละ ครับ คัดนี่วิธีการคัดคัดตั้งแต่ตอน เกี่ยวพุ่นเด้พี่น้องนะคัดตั้งแต่ตอนพุ่นละตอนข้าวงามขึ้นมานะครับข้าวใดมันสอดขึ้นมาก่อนก็ไปถอดไปเอาออกก่อน ครับหลังจากนั้นก็ก่อนที่เกี่ยว เห็นฮวงใดมัน บ่แม่นข้าว พันธุ์ที่เราต้องการเราก็ดึงออกเกี่ยวถิ่มนะเกี่ยวถิ่มบ่เอา นะครับ จนมาฮอดการก่อนจะฟาดก็ดึงฮวงออกอีก ดึงฮวงออกอีกเพื่อจะให้ ข้าวปนนี่น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็มาตอนมาเป่า เป่าข้าวลีบออกเป่าเฟืองเป่าหยังออกนะฮะก่อนจะบรรจุลงถุงก็มาคัดเม็ดตรงนี้อีกนะครับ เพื่อจะให้ได้ เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้สวัสดีครับพี่น้องครับสิยาวจังหน่อยเนาะถ้าผู้ใดสนใจก็098 096 2584นะครับ ติดต่อมาได้098 096 2584 สวนเกษตรเนาวรัตน์ สวัสดีครับ